ครับสวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูมาชมในช่องนี้นะครับก็คือช่องพอเพียง Channel ซึ่งเป็นการเลี้ยงปลานิลในกระชังบกนะครับหรือในกระชังพลาสติก กระชัง ผ้าใบนะครับเป็นการเลี้ยงในเศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงในบ้านนะครับเล็กๆน้อยๆไว้กินไว้ใช้ไว้ขาย ตาม อัตภาพนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่สิบห้าแล้วนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสเข้ามาซื้ออาหารปลาที่บ่อใหญ่ของเขานะครับก็เลยพาเพื่อนๆสมาชิกเข้าไปชมอาหารเข้าชมบ่อเลี้ยงปลาของ ชาวบ้านนะครับก็คือจากชาวนาที่ผันตัวเองจากการทำนานะครับมายึดอาชีพเป็นเลี้ยงปลานิลขายนะครับจะเป็นบ่อปลานิลทั้งนั้นเลยนะครับที่ที่อยู่ที่นี่นะครับพอดีมาซื้ออาหารปลาเลยมาเจอนะครับ ผมก็จะมาซื้ออาหารปลาที่นี่มาตลอดนะครับ อันนี้ก็คือบ่อที่เขาปรับจากที่นาเป็น บ่อเลี้ยงปลานะครับเป็นบ่อขนาด หลายๆไร่เหมือนกันนะครับก็น้ำที่ใช้เลี้ยงก็จะเป็นจากแม่น้ำเพชรบุรีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับน่าจะเป็นแม่น้ำเพชรบุรี นะครับที่เห็นอยู่ข้างๆนะครับ ส่วน อาหารที่ผมมาซื้อนะครับก็จะเป็นอาหารถุงอย่างที่ผมเคยบอกในตอนที่เก้านะครับเป็นอาหารที่ไม่ผ่าน คิว ซี นะครับราคาที่ค่อนข้างจะถูกกว่าท้องตลาดที่เขาขายตามหน้าร้านนะครับก็เกือบเท่าตัวหนึ่งนะครับถ้า โปรตีนก็จะสูงนะครับอาหารโปรตีนจะสูงเหมือนกันนะครับนี่ก็คือแม่น้ำนะครับที่เขาใช้ในการเลี้ยงนะครับเมื่อเขา เลี้ยงแล้วก็จับขายดูดออกเขาจะเอาดึงจากน้ำจากแม่น้ำนี้เข้าไปสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะครับ อันนี้ก็กำลัง ดำเนินการนะครับสูบน้ำเข้าไปที่บ่อนะครับสูบน้ำเข้าที่บ่อโดยมีเครื่องปั๊มขนาดใหญ่นะครับก็ ดึงน้ำไปที่บ่อบ่ออยู่ทางโน้นนะครับไปไปดูกัน อันนี้ครับก็จะเป็นบ่อขนาด สี่ห้า ไร่หรือขึ้นไปนะครับ ซึ่งเลี้ยงทีก็ผลผลิตก็ตกมา หลายๆตันนะครับ สี่ห้า ตันผมเคยเขาถามเขาดูนะครับ จะมีแม่ค้าจากตลาดไทยหรือทั่วไปนะครับก็จะมาเหมาซื้อถึงบ่อเลยนะครับเช่นบ่อนี้เมื่อจับไปที่แล้วนะครับลักษณะบ่อจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นร่องลงไปสำหรับปลาเวลาเขาดูดออกปลาก็จะไปอยู่ในร่องแล้วก็ใช้เครื่องในการตักขึ้นมานะครับ อันนี้ก็ว่ากันไปนะครับสำหรับผู้ที่มีพื้นที่ใหญ่ๆที่เขาทำนะครับเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ นะครับ อันนี้ครับเป็นทุ่งนาที่สุดลูกหูลูกตานะครับที่ บางเกษตรกรเขาก็เปลี่ยนผันตัวเองอย่างที่ผมบอกนะครับคือปรับปรับตัวนะครับมาเป็นหันมาประกอบอาชีพเลี้ยงปลานะครับซึ่งผลตอบรับ ค่อนข้างจะดีมากนะครับ รายได้นี่คือหลากหลายหลายแสนเลยนะครับในการจับแต่ละที ทีนี้ก็มาในส่วนของเรานะครับก็คือช่องพอเพียง Channel นะครับก็คงไปทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับเพราะว่าเรา ทำแค่ในครัวเรือนเล็กๆนะครับเนื่องจากเราไม่มีที่ไม่มีทางที่จะไปขนาดนั้นนะครับยิ่งในช่วง โควิดอย่างนี้ช่วงเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับเราต้องหันมาทำอาชีพเสริมบ้างนะครับแต่อยู่เฉยๆก็คงไม่พอนะครับรายจ่ายมันค่อนข้างจะเยอะ นะครับวันนี้ผมมี เรื่องที่จะมาเปิดประเด็นนะครับให้กับเพื่อนสมาชิกได้ทราบอยู่สัก สองสาม ข้อนะครับ ครับสำหรับ ผมเข้าไปดูในหลายๆ channel ของ ยูทูบเบอร์หลายๆท่านนะครับผมจะมักจะเจอคำถามว่าการเลี้ยงปลานิลในบ่อผ้าใบนะครับในเลี้ยงขนาดเล็กๆในครัวเรือนเนี่ยมันจะโตไหมนะครับเป็นหลายๆคำตอบก็แตกต่างกันไปนะครับ แต่ผมจากการที่ผมเลี้ยงมาเนี่ยนะผมบอกไว้เลยว่ามันโตนะครับโตปกติเลยนะครับก็คือว่าผมเลี้ยงมาตั้งแต่ไซส์ใบมะขามเล็กๆตัวละสี่สิบตังค์นะครับเริ่มเลี้ยงมาตั้งแต่เดือนเมษาปีที่แล้วนะครับมันก็เจริญเติบโตไล่มาเรื่อยๆนะครับ จนมาถึงณปัจจุบันเนี่ยก็ตัวประมาณเกือบไซส์เกือบครึ่งโลหรือสี่ขีดนิดๆแล้วนะครับซึ่ง ตรงนี้นะครับ ผมต้องบอกเลยว่ามันมีองค์ประกอบที่จะต้องสำคัญคือนะครับ น้ำต้องถึงนะครับ อากาศต้องดี อาหารต้องได้ แล้วก็พื้นที่ต้องเหมาะสมนะครับ เอาแค่สี่อย่างนี้ก็รับรองเจริญเติบโตแน่นอนนะครับส่วนปัจจัยอื่นเล็กๆน้อยๆมันขึ้นอยู่กับที่ตัวเรานะครับ ที่กิ่งปลาที่ผมเลี้ยงมาเนี่ยมันต้องตัวโตกว่านี้อีกขึ้นไปอีกเยอะนะครับแต่เนื่องจากว่าผม drop อาหารลงไปตั้งแต่ช่วงกันยาปีที่แล้วนะครับเนื่องจากผมติดภารกิจต้องไปทำงานที่กรุงเทพนะครับ ก็เลยต้องปล่อยให้ ภรรยาที่บ้านเป็นผู้ดูแลจัดการบริหารไปนะครับ น้ำต้องถึงก็คือน้ำที่เรามีต้องไม่จำกัดนะครับเช่นพวกแม่น้ำลำคลองน้ำบาดาลอย่างนี้นะครับไม่แม่น้ำน้ำประปา อากาศต้องดีก็คือต้องมีออกซิเจนให้เขาตลอดนะครับเพราะว่าปลานิลเนี่ยเลี้ยงในพื้นที่แคบๆเนี่ยต้องใช้ออกซิเจนนะครับ อาหารต้องได้เราต้องไม่ประหยัดอาหารนะครับต้องอัดอาหารเข้าไปเยอะๆเพื่อที่ เราหวังผลเพื่อให้มันเจริญเติบโตเพราะเขาไม่มีอาหารธรรมชาติกิน นะครับส่วนพื้นที่ต้องเหมาะสมก็หมายความว่ากระชังที่เราใช้เลี้ยงเนี่ยต้องไม่ขนาดเล็กเกินไปนะครับไม่ใช่ว่าเมตรคูณเมตรนี่มันเป็นไปไม่ได้แล้วนะครับอย่างน้อยก็ต้องสองคูณสามเมตรนะครับความลึกอย่างต่ำต้องเจ็ดสิบเซนนะครับไม่งั้นปลานิลมันจะอยู่ไม่ได้นะครับ ผมเคยเข้าไปดูในช anel ของหลายๆท่านนะครับที่เลี้ยงลักษณะคล้ายๆผมนะครับผมก็ยังแปลกใจเลยว่า มันจะโตได้ยังไงเลี้ยงในวงบ่อซีเมนต์เล็กๆแล้วพอมีเพื่อนสมาชิกสอบถามก็บอกว่าโตดีนะครับกินอาหารดีกินโตดีมากผมก็ยังนั่งคิดอยู่โอ้โหเท่าที่เราเลี้ยงมาเก้าเดือนสิบเดือนอยู่แล้วเนี่ย นะครับมันยังขนาดนี้เลยนะครับแต่อันนี้เราก็ไม่ไปก้าวก่ายใครนะครับ ข้อที่สองนะครับ เวลาเราเลี้ยงเราเปลี่ยนน้ำบ่อยไหมนะครับ ผมเคยเหมือนกันผมอ้างถึงเหมือนกันนะครับก็คือบางท่านบอกโอ้สองสามเดือนเปลี่ยนทีนะครับผมก็ยังแปลกใจอยู่แต่ว่าก็ว่ากันไปนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนน้ำเนี่ยผมบอกเลยว่าในตอนปลานิลเล็กๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนบ่อยครับเดือนหนึ่งเปลี่ยนยังได้เลยนะครับแล้วแต่เราดูพฤติกรรมของเขาว่ามันน้ำมันสกปรกน้ำมันเริ่มเสียหรือยังแต่ถ้าตราบใดที่ปลาของตัวเรา เลี้ยงมาสัก สาม สี่ ห้า เดือนขึ้นมาเนี่ยนะครับคือมันจะใช้น้ำเปลืองมากๆนะครับเนื่องจากปลาตัวใหญ่ขึ้นการกินการอะไรจะจะเยอะขึ้นปล่อยขี้ออกมาเยอะนะครับ ดูตัวอย่างที่ผมเนี่ยเวลาเปลี่ยนน้ำทีนะครับดู ที่ผมไม่ดูนะครับก็ ดูคราบคราบตะไคร่น้ำตะไคร่น้ำนะครับที่จับนะครับความนั่นของมันนะครับ น้ำพวกนี้มันขนาดน้ำแม่น้ำที่เอาขึ้นมาดีๆนะครับดูขี้ปลานะครับเวลาเราทำความสะอาดเนี่ยก็ ใช้สกอตไบรท์เลยนะครับสกอตไบรท์ขัดขัดขัดออกนะครับให้เกลี้ยงเลยนะครับทั้งกลิ่นทั้งอะไรมันจะ ช่วยได้เยอะหายไปนะครับ ไม่งั้นมันจะสะสมเป็นเชื้อโรคขึ้นมานะครับทำให้ปลาตายได้อย่างคลิปที่สิบ สิบสองที่ผมเคยลงไปนะครับ อันนี้คือขี้ปลานะครับเนี่ยขี้ปลาที่มันขี้มาในพื้นซึ่งมันไม่สามารถย่อยสลายไปกับ พื้นดินอยู่แล้วเนื่องจากมันเป็นบ่อผ้าใบนะครับเราต้องตักออกลงไปลุยถึงขนาดนี้นะครับฉะนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจเลยว่าท่านที่เลี้ยงในบ่อผ้าใบอย่างเช่นผมจะบอกว่าไม่เปลี่ยนน้ำนี่คือมันมันค่อนข้างไม่น่าจะใช่นะครับ เลี้ยงแล้วต้องใช้ออกซิเจนไหมนะครับตอบเลยว่าถ้าเลี้ยงเพื่อหวังผลนะครับเพื่อหวังผลว่าเราใช้กินใช้ขายนะครับให้มันโตนี่ต้องใช้นะครับต้องใช้ตอนเด็กๆเนี่ยคือเราจะใช้ไม่ใช้ก็ได้นะครับตอนปลาตัวเล็กไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่พอถ้าตอนปลาที่โตมาได้สักระยะหนึ่งนะครับเราต้องใช้ออกซิเจนให้เขาไม่งั้นปลามันจะอยู่ไม่ได้นะครับ เช่นกันนะครับก็ ถ้าเป็นเลี้ยงในที่เข้าไปดูในเพื่อนนี่เลี้ยงในระบบแบบโคกหนองนานะครับที่คดเคี้ยวไปมาเนี่ยผมก็ยังไม่มั่นใจว่า ปลามันมันต้องใช้ออกซิเจนไหมนะครับแต่คิดว่าถ้าปูด้วยบ่อพลาสติกแล้วมันความลึกแค่นั้นนะครับ มันไม่น่าที่จะอยู่ได้นะครับขนาดในบ่อดินใหญ่ๆที่ผมพาเข้าไปดูแต่ตอนหัวคลิปนะครับก็ เขาใช้ระบบ กังหันตีน้ำเลยนะครับเพื่อให้เกิดออกซิเจนเนื่องจากเป็นบ่อขนาดใหญ่นะครับอย่างบ่อเล็กๆเนี่ยอย่างที่ผมเนี่ยที่ แยกปลาตัวเล็กออกมาเนี่ย ผมก็ต้องทำออกซิเจนให้มันดังนั้นมันอยู่ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะลอยคอขึ้นมา เอาอากาศนะครับ ซึ่งไม่ต้องไปพูดถึงว่าเราเลี้ยงใน วงบ่อซีเมนต์เล็กๆนะครับว่าไม่ต้องเติมอากาศนี่คือมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเลี้ยงเพื่อความสวยงามเพื่อความสนุกหรือเพื่อความให้อารมณ์ทาง ตัวเราเองก็ได้นะครับ <laughs> ไม่ไม่จำเป็นต้องให้ออกซิเจนนะครับแต่ผมบอกเลยว่าไม่โตแน่นอนนะครับปลาไม่โตแน่นอน นะครับ ส่วนการทำออกซิเจนนะมันง่ายแสนง่ายอย่างที่ผมเสนอไปในคลิปที่สิบสามนะครับซึ่งการทำเวนจูรี่นะครับเราลงทุนไม่เยอะอยู่แล้วนะครับถ้าคนสมาชิกหรือเพื่อนท่านใดคิดจะเลี้ยงนะครับก็เข้าไปดูได้นะครับมันลงทุนไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ สุดท้ายมาพูดถึงงบประมาณที่ใช้ในการเลี้ยงนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ผมบอกเลยว่าผมเริ่มจากศูนย์นะครับเริ่มจากแม้แต่เชือกฟางเส้นสุดท้ายผมก็ยังคิดเป็นเงินนะครับ ก็เลยทำให้อันไหนที่จำเป็นต้องซื้อที่ไม่จำเป็นต้องซื้อตอนนั้นยังคิดไม่ออกนะครับคิดว่าใช่ก็ซื้อไว้ก่อนนะครับทำให้งบประมาณที่ใช้ในการตั้งต้นมันค่อนข้างจะเยอะมากนะครับรวมถึงค่าอาหารอะไรค่าอาหารทุกวันนี้มันรวมแล้วมันก็ตกประมาณนี้ครับ ก็เฉียดเฉียดสามเลขสามเข้าไปนะครับแต่ว่าถ้า คิดย้อนหลังจริงๆถ้าสิ่งไหนที่จำเป็นนะครับที่เราคิดจะเลี้ยงจริงๆนะครับผมบอกเลยว่างบประมาณไม่ไม่ถึงหมื่นครับในการเลี้ยงขนาดบ่อเท่าผมนะครับแล้วก็ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ อุปกรณ์ต่างๆที่จำเป็นเนี่ยก็คือไม่ถึงนี้แน่นอนนะครับ อย่างสรุปคร่าวๆที่เราต้องซื้อก็คือบ่อ นะครับผมคิดไว้ประมาณอย่างนี้ครับบ่อปั๊มน้ำไดโวอะไรเงี้ยอันไหนที่ ประมาณหมื่นหมื่นนะครับรวมทั้งค่า อ่าพันปลาสักพันตัวอะไรเงี้ยแต่ตัวไหนที่ไม่จำเป็นเราก็ตัดทิ้งไปครับ อย่างเช่นวัสดุอย่างเงี้ยนะครับเราอย่างเงี้ยนะครับที่เรามาประยุกต์เราไม่ต้องไปซื้ออะไรมากเราก็ตัดไม้ไผ่ข้างบ้านเราเลยนะครับมาทำนะครับมันก็จะลดเยอะลงไปอีกนะครับผม เรียนท่านสมาชิกที่ผู้สนใจที่จะทำนะคิดคิดตั้งต้นก่อนนะครับว่า ใช้งบประมาณน่ะประมาณ ห้าพัน เนี่ยก็คือสามารถทำได้แบบนี้แล้วนะครับแล้วค่อยซื้ออันไหนที่มันจะเป็นก็ค่อยซื้อกันไปอีกกันในอนาคตค่อยๆว่ากันไปนะครับประมาณสัก ห้าพัน เนี่ยผมว่าสามารถตั้งต้นได้แน่นอนนะครับ สุดท้ายก่อนจากกันในตอนนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่เข้ามาดูมาชมนะครับ แล้วก็ สำหรับโปรเจกต์ของผมที่กล่าวไว้ตั้งแต่ต้นก่อนหน้านั้นก็คือการเลี้ยงในบ่อผ้าใบในดินนะครับ ซึ่งก็ตอนนี้ก็กำลังทำอยู่นะครับ แต่ว่าเวลาทำเนี่ยค่อนข้างจะน้อยคือมีโอกาสแค่เสาร์อาทิตย์นะครับ ก็เลยอาจจะช้าหน่อย นะครับ ความสูงที่ผมทำไว้ก็ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนนะครับ บ่อกว้าง ขนาดกว้างนี่ประมาณ สอง เมตร นะครับ ยาว สี่ เมตรครึ่งตามขนาดพื้นที่ นะครับ ถ้า ทำสำเร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะ อัปเดตให้เพื่อนสมาชิกได้ดูได้ชมว่ามันจะล้มเหลวหรือประสบผลสำเร็จนะครับ อันนี้ก็ออกตัวไว้ก่อน นะครับ ก็ มีอะไรที่สอบถามก็ ลงไว้ใต้คลิปได้นะครับ ถ้าตอบได้ผมก็ตอบตอบไม่ได้ผมก็หาคำตอบมานะครับ ทุกครั้งสำหรับผู้ที่รู้แล้วก็ชมผ่านๆเหมือนเคยนะครับ ท่านที่ไม่รู้ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ถ้าเราขยันทำกินหรือนะครับไม่นิ่งดูดายไม่เนี่ยนะครับ คิดแต่ว่าทำไม่ได้ทำไม่ได้นะครับ ไม่มีแรงไม่ไหวเนี่ยมันมันก็จะอยู่แค่นั้นนะครับ อย่างผมนี่ก็อายุนี่ก็เยอะแล้วนะครับ แต่ว่า คือพอทำแล้วมันก็สนุกนะครับ มัน มีอะไรให้ให้เรา นั่นไปอีกเยอะนะครับ อันนี้ก็รอเมื่อเราจบภารกิจผมกลับมา ผมก็ว่าจะขยายบ่ออีกแล้วก็จะทำให้เอาไปสามารถขายแล้วก็จำหน่ายตามตลาดนัดตามอะไร ได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับครับ สวัสดีครับ